สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามร้อยแปดสิบแปด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก
วันนี้เรามาซ่อมแว่นตากันนะครับ อันนี้คือแว่นตา ที่ซื้อแรกๆเลยพังแล้ว หมื่นกว่าบาทช่างมัน ยี่ห้ออะไรช่างมันหมื่นกว่าบาท อ่ารอยเชื่อมขาด วันนั้นผมไปที่ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ชั้นล่างจะมี spot อ่าได้สามร้อยแต่เขาบอกเขาไม่รับประกันเดี๋ยวมันก็หลุด ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แล้วเราก็ไปซื้อ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นยี่ห้อจระเข้นะ หกเจ็ดพันมั้ง ไปออสเตรเลียกลับมา เราก็ใช้แว่นอยู่ที่บนเครื่องบินด้วยนะ แต่พอลงจากเครื่องบินแว่นผมหาย หาไม่เจอ พอถึงบ้านโทรไปที่การบินไทยเขาบอกว่าไม่มี ก็หาย หกพันก็พัง ตอนหลังผมก็เลยใช้อันละพันกว่าบาท ก็พัง เลยซื้ออันละร้อยกว่าบาท ก็พัง นะ ตอนนี้ใช้อันละร้อยกว่าบาทก็พัง แล้วตอนนี้เราก็ซื้อไทเทเนียมมาสองอันนะ นี่เป็นไทเทเนียม ก็ไม่แพง สองอันสีทองกับสีเงินนะ นี่ไง เป็นไทเทเนียมยังไม่ได้ใส่แว่นเดี๋ยวยังไม่ได้ใส่เลน คือเราจะย้ายเลนตัวนี้เข้าไปสองตัวนี้นะครับ พอเรามี โอ้เลนตัวนี้ สิบปีผ่านไปขึ้นมา ขึ้นมา ห้าหกเท่าตัวเลยอะเพราะตอนนั้นผมซื้อเมื่อสิบปีที่แล้ว สิบปีที่แล้วไปตัดนะอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้ สองพันกว่าบาทแล้วแว่นตัดไอ้ตัดเลนอย่างเดียวอะ สองพันกว่าแล้ว แต่โชคดีผมตัดไว้หลายอันเลย มีอยู่สี่ห้าอันมั้งก็เลยไม่ยังไม่จำเป็นต้องตัด นะครับ อันนี้ร้อยกว่าบาทก็พังแล้วนะแต่วันนี้คือเราจริงๆเราจะทำตัวนี้แต่ยังไม่ได้ทำเราจะใช้ตัวนี้ไปก่อนขามันหักนี่ไง ขาแว่นหักนะ ขาแว่นหักทำยังไงเชื่อมก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเหล็ก เป็นเหล็กธรรมดาถ้าจะเชื่อมก็ได้นะเพราะมันเป็นเหล็ก แต่ถ้าเป็นไทเทเนียมเชื่อมไม่ได้นะครับ เขาเลยต้องใช้สปอตไง ทีนี้ผมจะทำด้วยวิธีที่ง่ายๆนะ วิธีที่ง่ายๆมีอะไรบ้าง ไฟแช็ก นี่ไง ผมมีไฟแช็ก
และท่อหด เราจะใช้แบบใส นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้สีดำสีแดงหรือสีอะไรก็ได้นะ
พอดีสียังสวยๆอยู่เราก็ใช้ใสได้ แต่ถ้าใครที่มันเก่าๆนะ แนะนำให้ใช้สีดำง่ายๆนะครับทำใช้ชั่วคราวกว่าที่ผมจะ รื้อสองตัวนี้มาลง ตัวนี้ นะครับโอเควันนี้เราเริ่มทำเลยนะ เดี๋ยวใส่ผิดข้างยุ่งเลยนี่ต้องใส่ข้างนี้ นี่ไง เราก็ใส่ให้มันล็อก แค่ใส่ให้ลงล็อกนะ เลนมันหลุดออกก่อน เนี่ยแค่ใส่ให้มันลงล็อกของมันแค่นี้เองนะ เนี่ย แล้วเราก็เอาเปิดพัดลมหน่อยนึง นะ แล้วเราก็ใช้ไฟแช็กนะเพราะมันเป็นท่อย่นเอ้ยท่อหดนะท่อหดไม่ท่อย่นท่อหด นี่ไง ตอนนี้หดได้ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่แล้วนะแต่ไม่ควรไปพับมันนะแล้วถ้าตรงนี้ไม่ค่อยดีเราก็ใส่ตรงนี้ไปด้วย เนี่ยใส่ตรงข้องอนี้อันนึงก็ได้ นี่นะ อันนี้ก็ใส่ตรงนี้สวมลึกๆเลย สวมไปลึกๆ อ่าเราจะใช้เครื่องเป่าลมร้อนก็ได้นะ ไม่เปลืองแก๊สด้วยเอ้ยไม่ไม่เปลืองแก๊สด้วยเพราะไฟแช็กมันเปลืองแก๊สไง อ่าทีนี้ก็ใส่ตรงนี้อันหนึ่งเนี่ยข้องอไม่ค่อยดีแล้วไงแล้วก็ใส่ไปอันหนึ่ง มันมีสกรูอยู่ เราก็ขันสกรูให้แน่นก็อยู่แล้ว เราไม่ควรพับนะ ก็คือวางอย่างนี้เลยใช้เสร็จก็วางแบบนี้เลยเพราะพับแล้วมันจะ อ่าไม่นานก็หักนะ ไม่นานก็หักนี่ไงพับได้ทำไมพับไม่ได้พับได้นี่ไงแต่ไม่นานมันจะหัก เราก็ไม่ควรพับมัน เนี่ย เลนยังไม่ได้เช็ดเลยนะเริ่มมือดำๆโอเคใช้ได้แล้วเห็นไหม นี่ไง เนี่ยถ้าจะพับก็พับได้ เนี่ยแต่แต่ก็ไม่ควรพับนะเพราะมันจะหัก นานๆมันจะหัก เนี่ยใช้ได้อีกนานเลยนะเพราะอีกหน่อยผมจะรื้อลงตัวนี้เดี๋ยวว่างก่อนก็ทำอีกคลิปหนึ่ง
มันต้องเจียเลนออกนิดนึงเพราะเราเลือกกรอบมันเล็กกว่าเลนนิดหน่อย
คือเราจะต้องเอา นี่ไงเราก็ถอดเลนมันไงนี่ไงเขามีเลนธรรมดาให้เราก็ถอนเลนมันมาแล้วก็ลากบน ทาบแล้วก็ เจียตามเส้นได้เลยไม่ได้ยากเลยเดี๋ยวคลิปหน้าทำ ไทเทเนียม ครับเรียบร้อยใช้ได้นี่ไง แว่นตาใช้ได้แล้วนี่ไง นี่ใช้ได้
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
เครื่องกรองน้ำง่ายๆนะครับ มีอยู่แค่กระบอกเดียว กระบอกเป็นสเตนเลส สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม ก๊อกนี่ก็เป็นสเตนเลสนะครับ ข้างในก็จะมีเซรามิก ศูนย์จุดสาม ไมครอน ไว้กรองตะกอนแล้วก็เชื้อแบคทีเรียได้ ข้างในของเซรามิกก็จะมีคาร์บอนเม็ดไว้กรองคลอรีน แล้วก็กรองกลิ่นกรองสีได้ แต่ก็ไม่เหมาะที่จะต่อตรงกับน้ำประปาได้เลยนะครับ แล้วก็ก็เหมาะสำหรับต่อเพิ่มจากคนที่มีเครื่องกรองน้ำธรรมดา แล้วก็ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีถังแรงดันก็จะบวกเข้าไปอีก ห้าร้อย นะครับ แล้วการใช้งานก็ต่อตรงเข้ากับก๊อกซิงค์ได้เลยนะครับ อันนี้คือเครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนจะออกวางจำหน่ายประมาณสิ้นเดือนหน้านะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ขั้นตอน ค่าดูแลรักษาต่ำมากนะครับ สองปีก็อย่างเก่งก็ไม่เสียไม่ถึงพันนะครับ แต่มันเกินสองปีอยู่แล้ว ไส้กรองของเราใช้ไส้กรองเซรามิกอย่างดีกรองคลอรีนได้เลยนะครับ คุณภาพสูงมาก สองปีสามปีบางทีบางทีก็ใช้ได้ถึง สามสี่ ปีก็ยังไม่มีปัญหา เรามีน้ำยาให้ทั้งเช็คคลอรีนเช็คตะกันนะครับ ถ้ายังใช้ได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ทำความสะอาดก็พอ แล้วเครื่องกรองนี้เราก็มีรับประกัน สอง ปี อะไหล่ทุกตัวเปลี่ยนฟรีนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ย่านสายไหมก็ติดตั้งฟรี ถ้าต่างจังหวัดเราก็ส่งให้ฟรี การติดตั้งที่ต่างจังหวัดเราก็จะเปิด ไลน์ นะครับ เปิด ไลน์ video conference ของ ไลน์ แล้วก็สอนการติดตั้งง่ายมากนะครับ เจาะยึดสกรูสองตัวก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการต่อสายไปใช้งานว่าจะทำยังไงต่อแค่นั้นเองนะครับ ง่ายหรือจะต่อกับก๊อกซิงก์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้สองทางได้เลย
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ